สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับในตอนเช้า ของวันนี้นะครับ เช้านี้ฝน ตกนะครับ ดูบรรยากาศนะครับฝนตกในตอนเช้า ซึ่งตกมาประมาณ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ยัง มีเมฆฝนอยู่นะ น้ำในบ่อเลี้ยงปลาหลังบ้านก็ เริ่มเต็มแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็ได้หยุดตกแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ ยังมีเมฆปกคลุมอยู่นะครับ แดดก็เริ่มจะจ้าขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปดูนะครับข้างล่างนะครับที่บ่อเลี้ยงปลานะครับว่า มันจะมีร่องรอยของน้ำท่วมบ่อ กันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลงไปดูกันเลยครับ นี่เป็นบ่อ เลี้ยงปลาดุกนะครับ เป็นบ่อบนสุดของบ้านนะครับ ส่วนทางนี้ก็ เป็นบ่อเลี้ยงปลานิลนะครับ เป็นปลานิลแปลงเพศ ก็จะมี ท่อระบายน้ำนะครับ เพื่อ ป้องกันน้ำล้นนะครับเวลา ฝนตกหนักๆนะครับ น้ำเนี่ยจะรับมาจาก บ่อปลาดุกนี้นะครับเป็นบ่อรับน้ำนะครับแล้วก็ จะล้นลงแล้วก็ออกสู่ บ่อปลานิลข้างล่างนี้นะครับ จะเช็คนะครับว่า ปลาดุกที่เลี้ยงไว้นะครับจากการที่น้ำฝนเข้ามาเยอะเมื่อเช้านะครับ ว่าจะมีการหนีออกจากบ่อไปหรือเปล่านะครับ ใช้อาหารปลานะครับหวาน ปลาดุกยังคงขึ้นมากินอาหารตามปกตินะครับ เดี๋ยวไปบ่อปลานิลกันนะครับว่า ปลานิลได้รับความเสียหายหรือเปล่านะครับ ปลานิลก็ยังขึ้นมากินอาหารปกตินะครับ แม้ว่าวันนี้น้ำจะขุ่นไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าฝนตกใหม่นะครับ แต่ปลาก็ยังกินอาหารได้ดีเช่นเดิมนะครับ นี่เป็นปลานิลที่ ผมเลี้ยงไว้ ประมาณ2 เดือนกว่าๆนะครับ ก็มีขนาดไซส์ที่อยู่ที่ประมาณ 5-6 ตัวกิโลนะครับ เป็นพันธุ์ปลานิลแปลงเพศนะครับ ดูบรรยากาศน้ำนะครับ ปริ่มบ่อเลยนะครับ แต่ยังไม่ล้นฮะยังไม่ล้น บ่อนี้ก็ มีขนาดประมาณ 2 งานนะครับ ผมปล่อยปลา นิลแปลงเพศไปก็500 ตัวนะครับ ปล่อยบางๆนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมี ปลาชนิดอื่นนะครับเช่น ปลาเพี้ยนะครับปลากระดำ ปลาบ้า นะครับแล้วก็ปลาสร้อยนะครับ ปล่อยเลี้ยงร่วมกันนะครับในบ่อนี้นะครับ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าก็มืดครึ้มมาอีกแล้วนะครับ คาดว่าภายในคืนนี้นะครับฝนก็คงจะตกลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูสภาพท้องฟ้านะครับ เมฆฝนเต็มไปหมด เดี๋ยวไปดูกันอีกบ่อนะครับ เป็นบ่อ เลี้ยงปลา สวายนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาใหญ่นะครับพ่อเลี้ยงปลาสวายไว้ประมาณ ปีเศษๆแล้วนะครับ สามารถที่จะนำมา บริโภคหรือว่าจับจำหน่ายได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเช็คให้อาหารดูนะครับ เป็นบ่อปลาผสมนะครับมีหลายอย่างนะครับมีทั้งปลาดุกนะครับ ปลาสวายปลาบึก ปลาตะเพียนแล้วก็ปลานิลนะครับ กาดข้างล่างนะครับก็เป็น ท้องทุ่งนานะครับ กว้างใหญ่ไพศาล นะครับ ตอนนี้ข้าวก็กำลัง งอกงามนะครับ เริ่มที่จะเป็นรวงข้าวแล้วนะครับ ส่วนบ่อนี้นะครับผมยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับ เพิ่งขุดใหม่นะครับ คาดว่าบ่อนี้จะไว้สำหรับการเพาะพันธุ์ลูกปลานะครับ เอาไว้เป็นบ่ออนุบาลลูกปลานะครับ ชมบรรยากาศ ครับ ท้องทุ่งนา ยามเย็นนะครับ ก็ สดชื่นนะครับสวยงาม ด้านหลังนู่นก็เป็น ทิวเขานะครับ ที่คั่นระหว่างอำเภอ เชียงม่วนและก็อำเภอดอกคำใต้นะครับผ่านทิวเขาลูกนี้นะครับ ข้ามไปก็จะเป็นเขตอำเภอดอกคำใต้นะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมบรรยากาศในวันนี้นะครับ พบกันใหม่ครับในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ